ผมอยากเห็นประเทศไทยมีระบบเศรษฐกิจใหม่ที่สร้างขึ้นมาด้วยนวัตกรรม ความเชี่ยวชาญ สาม อย่าง อย่างแรก good at learning อย่างที่ สอง whatever it takes แล้วก็อย่างที่ สาม fearless สวัสดีครับ ผมอาร์ต อภิรัตน์ หวานชะเอม Chief Digital Officer SCG Cement Building Materials ครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงสร้างตัวครับ สร้างตัวตนนะครับ ต้องต้องบอกว่ายุคนั้นเนี่ยการได้ไปทำงานต่างประเทศโดยเฉพาะที่อเมริกาเนี่ยเป็น ผมว่าเป็นอะไรที่ทุกคนอยากไป โดยเฉพาะคนที่ชอบเทคโนโลยีก็ต้องยอมรับว่าในวันนั้นเนี่ยเทคโนโลยีมันก็ยังอยู่ที่ฝั่งอเมริกา ยังไม่ได้อยู่ที่จีนเหมือนปัจจุบัน แต่ว่านอกจากเรื่องของว่าอยากได้ความรู้ประสบการณ์แล้วเนี่ยผมเองตอนนั้นเนี่ยอยากจะ อยากจะเป็นคนเต็มคนนะครับ ตอนนั้นเราเรียนจบมาใหม่ๆเราก็ยังรู้สึกว่าเราอยู่กับพ่อแม่มาตลอด เราอยากรู้ว่าเราจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้จริงๆอ่ะใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้ไหม การได้ไปใช้ชีวิตห่างจากครอบครัวตัวคนเดียวเลยอยู่อยู่ที่ต่างประเทศมันก็เป็น เป็นวิธีการที่ดีนะครับที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ อีกอันหนึ่งคือเราอยากจะโตเป็นผู้ใหญ่ เราอยากจะไปเห็นว่าคนอื่นน่ะในใน culture อื่นเนี่ยเขาคิดยังไงเขาเขาเขาทำอะไรกัน ผมว่าตอนนั้นจุดประสงค์มีสามอย่างหนึ่งหาความรู้ใช่ไหมครับเพิ่มประสบการณ์ สองทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่เป็นคนเต็มคนจริงๆอ่ะดูแลตัวเองได้สามเนี่ยอยากจะไปเห็น วัฒนวัฒนธรรมของคนอื่น นะครับไปเห็นความเป็นอยู่และ culture ของประเทศอื่นๆ ตอนแรกไปก็ไปไปไปทำงานเป็น consult นะครับแต่ตอนแรกเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับสิ่งที่เรียนจบปริญญาตรีมานิดนึงก็คือเป็น consult ทางด้านระบบที่ใช้ในการออกแบบ ระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการออกแบบนะครับ แคด แคม พวกนี้ พอทำไปสักพักหนึ่งก็ก็เริ่มห่างจากเรื่องของสถาปัตยกรรมออกไป ก็จะไปทำเรื่องของ จี ไอ เอส ภูมิศาสตร์นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยช่วง ดอทคอม boom เนี่ยผมก็ผันตัวเองไปทำเรื่อง e-commerce เต็มตัวเลย เรามีมุมมองที่กว้างขึ้น เราเป็นคนที่ เทามากขึ้น ผมว่าเวอร์ชั่นผมตอนไปเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นไทยปกติเลยคือขาวดำมากๆ ไปอยู่ที่นู่นเนี่ยเราเริ่มขาวดำน้อยลงเป็นเทาๆ แล้วเป็นเทาที่รู้สึกว่า อย่างเช่นคำว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ยมันอยู่ที่ว่ามาจากมุมมองไหน มาจากวัฒนธรรมไหน เพราะมันยากมากเลยที่จะมี ถูกเวอร์ชันเดียว ผิดเวอร์ชันเดียว ผมว่าอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ ทำให้ผม empathy ทุกอย่างที่อยู่รอบด้าน ทั้งในวันที่คำว่า empathy เนี่ยมันยังไม่ได้ไม่ได้ดังเหมือนปัจจุบันที่มีไอ้ design thinking เราถามคำถามกับทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตหรือว่าเรื่องของงาน ใช่ไหมครับ เรากล้าที่จะ provocative ถามคำถามที่หลาย ๆ คนไม่อยากถามหรือไม่กล้าถาม เรากล้าที่จะคิดนอกกรอบให้มากขึ้น เรากล้าที่จะ challenge สิ่งที่เป็นอยู่ ผมว่ามันมันเริ่มจากตรงนั้น สิ่งที่มีประโยชน์กับผมมาตลอดทำให้ผมต่างจาก consult คนไทยคนอื่น ๆ คืออย่างแรกผมไปอยู่กับฝรั่งมาแล้ว แล้วผมรู้ว่าเอาจริงๆเขาไม่ได้เก่งกว่าเรา ที่อเมริกาในยุคที่ผมทำงานเนี่ยจริง ๆ แล้วตัวที่เป็นสมองอะครับเป็นเราเรียกกันรวมๆว่าเป็นพวกหัวดำหัวดำก็คือคนเอเชีย เป็นส่วนใหญ่เลยที่เป็นคนทำอะไรใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยถ้ามองไปแล้วเนี่ยมีคนหัวดำอยู่เบื้องหลัง นาซายุคนั้นเนี่ยคนหัวดำเต็มไปหมดเลย บริษัทใหญ่ๆ อย่าง ไอ บี เอ็ม Google อะไรพวกนี้นะครับ จริงๆ แล้วคนอเมริกันเนี่ยเก่งที่เขาเก่งกว่าเรามากๆ ซึ่งเดี๋ยวเราคุยกันได้ คือการที่เขาคิดอะไรเป็น systematic มากๆ แล้วเขาทำงานเป็นทีมเก่งกว่าเรา แต่ถ้าถามเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมและเทคโนโลยีเนี่ยจริงๆแล้วคนหัวดำเก่งกว่าเยอะ พอเราเข้าใจแบบนี้เวลาเรากลับมาเมืองไทยเนี่ยแล้วเวลาเราเราเอาต่างชาติอะเอาฝรั่งเข้ามา เรารู้เลยว่าอะไรคือ strong point ของเขาและอะไรคือจริงๆแล้วเขาไม่เก่ง เราไม่ไปเสียเวลาเชื่อในสิ่งที่เรารู้ว่าเขาก็ไม่ได้เก่งกว่าเรา ผมว่าอันเนี้ยคือประโยชน์ ตอนแรกมันก็มีประโยชน์แค่ระดับของบริษัทก่อนที่ผมทำงานให้ แต่ผมคิดว่า จริงๆแล้วอยากจะให้มันขยายผลไปคือคือผมว่ายุคที่ เอ อะไรก็จ้างฝรั่งมาทำให้แล้วกันแล้วทุกอย่างที่ฝรั่งเชื่อคือเป็นสัจธรรมหมด ฝรั่งเขียนหนังสือมาให้เล่มหนึ่งก็ใช้ไปอีกสิบปีเนี่ยมันควรจะเลิกได้ละยิ่งยิ่งในยุคนี้ที่เราก็มีอินเทอร์เน็ตของเราเอง เราก็เรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือ mindset mindset เรื่องของการที่ว่าเรารู้ว่าเราเองมีศักยภาพอะไร เรารู้ว่าประเทศอื่นมีศักยภาพอะไร แล้วพยายามใช้ทั้งจุดแข็งของเราและจุดแข็งของเขา แล้วไม่ไม่ไปติดกับดักกับจุดอ่อนของเขาที่เขาพยายามที่จะมาขายเราแล้วเราก็ไม่รู้เราก็พยายามทำตามไป อันที่สองคือไอ้ตัวตนในเรื่องที่แบบ provocative ถามคำถามยากๆ กล้า challenge status quo อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เราได้เราติดตัวมาจากจากจากการที่อยู่ใน culture ตรงนู้นนะครับ แล้วเข้ามา ซึ่งก็ก็ได้ก็มีแรงต้านเยอะนะ เวลาเข้ามาในสังคมไทย แต่ว่าเคล็ดลับอีกอันหนึ่งของผมคือ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับที่อเมริกาแต่ว่าหลังจากที่กลับมาเมืองไทยแล้วผมมีประสบการณ์เฉียดตายมาหลายรอบ เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่จริงจังสิ่งที่จีรังที่สุดเนี่ยคือลมหายใจที่คุณยังมี เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดคุณยังหายใจอยู่อะคุณอย่าไปกลัวอะไรคุณทำอันนี้เป็นอีก mindset หนึ่งที่ทำให้เรากล้าที่จะ challenge ทุกอย่างนะครับผมว่าสามอันนี้คือสิ่งที่เอามากลับมาแล้วก็ so far ที่ผมทำงานในเมืองไทยมาเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ยผมคิดว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่ผมสามารถทำประโยชน์แล้วก็ทำ impact ให้ได้ วิธีการทำงานของผมคือ ไม่ได้โฟกัสที่การได้ทำ แต่โฟกัสที่ผล ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสมมติว่างานบอกว่าต้องการ สร้าง e-commerce เว็บไซต์ใหม่ให้ได้ภายใน หก เดือน ผมจะไม่ไม่ได้โฟกัสว่า หก เดือนนี้มันจะต้องเสร็จ แต่โฟกัสที่ว่าถ้า หก เดือนนี้มันเสร็จแล้วเนี่ย ผลของการที่มันเสร็จน่ะมันตอบโจทย์ลูกค้าตอบโจทย์ธุรกิจได้อย่างที่ต้องการจริงไหม เพราะวิธีการทำงานอย่างแรกคือโฟกัสที่ผลที่ได้หรือว่า Impact ที่ได้นะครับ และอย่างที่สองคือ ทำอะไรก็ได้ หนักแค่ไหนก็ได้ วิธีการไหนก็ได้เพื่อให้ได้ผลนั้นมา ถ้าถ้าสรุปให้ง่ายที่สุดเลยมีแค่นี้เลยนี่คือนี่คือผมว่านี่คือ motto ในการทำงานผม แต่แน่นอนหลังจากนั้นนะครับ เพื่อให้ได้ผลที่เราต้องการให้ได้ในเวลาเนี่ยมันมีหลักการทำงานเยอะมากเลยทั้งทั้งด้านดีไซน์ ด้านเทคโนโลยี ด้าน business มันมีframework มากมายก่ายกองเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของอะไรอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เรา กลั่นกรองมาเป็นประสบการณ์ของเรานะ แต่ผมว่าพวกนั้นน่ะไม่สำคัญเลย ถ้าไอ้ไอ้ตัว ตัวกึ๋นตัวตัวแก่นตรงนี้มันไม่ชัด เพราะว่า คุณจะรู้เยอะขนาดไหน คุณจะเก่งขนาดไหนก็ได้ แต่ถ้าคุณลืมไปว่าทำสิ่งนี้ไปทำไมอ่ะ Impact ที่อยากได้คืออะไรเนี่ย บางครั้งเราไปโฟกัสที่ process แล้วพอเราทำ process นั้นเสร็จปุ๊บเรา happy ละ แล้วเราเราลืมไปว่าพอทำ process นี้เสร็จมันไม่ได้ผลที่ต้องการเพราะงั้นผมว่าวิธีการทำงานของผมคือคือมีแค่ สอง อย่างเลยครับหนึ่งคือดูที่ impact ที่เกิดขึ้น สอง คือ whatever it takes ผม design failure คือการที่สมมติว่าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างเรามี objective อะครับ แล้วเราไม่สามารถไปถึง objective นั้นได้ ต้องบอกเลยว่าไม่เคยมี เพราะว่าการที่ผมไม่เคย give up แล้วทำอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะหนักแค่ไหน เหนื่อยแค่ไหน ต้องทำจนมันได้เนี่ย ผมไม่เคยมี objective ที่ผมไม่ประสบความไม่ไม่สามารถทำได้เลย แต่ไม่ได้แปลว่าในระหว่างทางไปสู่ objective นั้นน่ะมันจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบ มันจะไม่ล้มลุกคลุกคลาน มันจะไม่เดินผิด มันจะไม่ลองผิดลองถูก เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า failure แบบว่า ผมว่าคนอยากจะรอคำคำตอบที่ว่าเคยเคยแบบ ธุรกิจเจ๊ง เคยทำนวัตกรรมแล้วแบบใช้งานไม่ได้ มันไม่มีเพราะว่าเรามีหลักมีการในการทำอะครับ แล้วไม่ได้แปลว่าในระหว่างนั้นเราจะไม่ไปผิดทาง แต่ว่าเรามีการมีการวัดผลมีการ pivot มาตลอด เพราะฉะนั้นผมอยากให้ผมอยาก define ให้ใหม่ดีกว่า ผมว่า failure จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ คุณ give up เริ่มทำนวัตกรรมมากขึ้น พูดเรื่องนวัตกรรมมากขึ้น แล้วปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าผมก็เป็น เป็นเป็นจุดเล็ก ๆ จุดหนึ่งอะครับที่ช่วยกันสร้าง awareness น้องๆ รุ่นใหม่เนี่ยก็ก็จะมองผมว่าเป็นเป็นคนรุ่นเก่าที่ ที่มองมองภาพเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเขาอยากจะเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็อยากจะเข้ามาเรียนรู้และหาประสบการณ์ แล้วเรารู้สึกว่าเราเราได้เป็นส่วนเล็ก ๆ ในการ trigger ให้เขา ให้เขามองตัวเองเปลี่ยนไปเลย แล้วให้เขาได้ก้าวได้ก้าวข้ามเราได้เป็นเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเขาอันนี้ ที่เราได้ได้ต่อเทียน ทางด้านความคิด และความเป็นตัวของเราอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เรา provocative เรามองนอกกรอบเรา challenge ทุกอย่าง เราเชื่อว่า มันต้องอยู่ที่ impact ถ้าจะทำอะไรมันต้องทำให้ได้ impact ต้องทำให้ชีวิตคนดีขึ้นนะเราสามารถต่อเทียนทางความคิดและความเชื่อเนี้ยไปให้น้องๆรุ่นใหม่ที่ได้เข้ามาสัมผัสเราหลายร้อยคนรอบๆตัวเรา อันนี้ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคำว่าโชค แต่แต่ก็ต้องยอมรับว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เห็นอะไรมาหลายอย่าง ได้ทำอะไรมาหลายอย่าง ได้ใช้ชีวิตอยู่ในหลายประเทศ ถือว่าโชคดี เพราะงั้นมันไม่ควรจะเป็นเพื่อตัวเราละ หลังจากที่ผมรอดตายจากสึนามิมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาที่เหลืออยู่ไม่รู้อีกเท่าไหร่เนี่ยมันควรจะเพื่อสิ่งที่มากกว่าตัวอยู่อะนะครับ จะเรียกว่าเป็นเพื่อสังคมเพื่อประเทศเพื่อไม่ต้องบอกก็ได้แต่ว่าอะไรที่ไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นตอนนี้ ultimate goal คือในเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยสร้าง impact ให้ได้เยอะที่สุด ผมอยากเห็น ประเทศไทยมีระบบเศรษฐกิจใหม่ ที่ที่สร้างขึ้นมาด้วยนวัตกรรม